สวัสดีครับ รู้ไหมว่าทุกคนทำไมผมไม่เล่นอนิเมะที่เป็นอนิเมะน่ะก็คือนาริต้าเกม
でも、もうそんなことはどうでも。
เจ้าของแบบเขาแบนน่ะเจ้าของแบบมันแบนน่ะ
黒
ไม่จริงนะเขา
天
เขาเขาแบน
カラスと照明。勝利の
คือเราก็เรามาเล่นอันนี้กันเดี๋ยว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 ทำไมไม่มี skill แปลงร่าง
挙式紫。
ไม่ไม่มี skill แปลงร่างโคตรเจ๋งผมไม่รู้ว่าว่าทำไมมันไม่มี skill แปลงร่างเลยฮะอยากโดนไหมอยากโดนไหมอุ้ยมา มา กระจอกกว่ามา มา มา มาดิ มาดิอุ้ยเราอยากแปลงร่างแล้วอะคือแบบมันไม่มี skill แปลงร่างปกติถ้าเล่นถ้าถ้าเล่นแบบในแท็บเล็ตหรือว่าในในอะไรต่างๆมันจะมีแบบแปลงร่างใช่ไหมโอ้โหคือผมอยากแปลงร่างแล้วอ่ะมันต้องมีแปลงร่างดีดูสิหายไปไหนผมไม่เล่นแล้วนะ
領域展開。
เนี่ยแบบอะไรอ่ะ
術式反転。あはい。
อะไรอ่ะมันไม่มี skill แปลงร่างอ่ะ
勝負はこれからだろう。
เออ
黒天候カラスと照明。
โอ้อยู่ของจริง เดี๋ยวผมออกเกมก่อนนะ นี่อะครับ อันนี้เลยครับ เนี่ยมันเข้าไปไม่ได้อะเนี่ย ดูนะ เนี่ย สมบูรณ์แบน เนี่ยมันทำเกินไปไหมเนี่ย เนี่ยเราเข้าไม่ได้เนี่ย หากต้องการเข้า รวมประสบการณ์นี้ โปรดรออัปเดตติดตั้งค่าระ ระดับความ หมายเหรอ ระดับความเหมาะสม ของเนื้อหา มันต้องรอให้อัปเดตก่อนนี่นะ วันที่อัปเดต นี่นะ วันอัปเดต วันที่ยี่สิบ โอ้วันนี้ก็ยี่สิบแล้วนี่ เนี่ย เนี่ยมันเลยไปแล้วอ่ะ อีกหน่อยก็จะถึงเดือนสิบสองธันวาแล้วอ่ะ มันก็จะถึงธันวาแล้วอ่ะ ธันวาก็เป็นหิมะพอดีอ่ะ วันคริสต์มาสอ่ะ ไม่รู้ว่าเขาจะได้อัปเดตหรือเปล่า เดี๋ยวเราลองเข้าไป ในแมปอื่นๆก่อนเนาะ ไม่ต้องคาดหวังอะไรมากหรอก เพราะเพราะมันเพราะมันบอกมาแล้วว่ามันจะอัปเดตตอนไหน ผมเดาว่าน่าจะเป็นวันที่ วันที่ เอ้า หลุดอีก โอ้ น่าจะเป็นวันที่ยี่สิบสองนั่นแหละ ยี่สิบสองเดือน ธันวา หรือเปล่าไม่รู้ ผมเดานะ อันนี้ผมเดา ผมก็ไม่ได้คาดหวังจูจูสึชินาริกันเกมนะ นี่เราเราเรามาเล่นพวกนี้ก่อนก็ได้ โกโจยังมีหลายแมปอีก อยู่ ผม อันนี้อะไรเนี่ย What the fuck เอาชีวิตรอดจาก เฟซโกโจ <coughs> <coughs> โทษทีนะผมเป็นไอฮะ เสียงผมแปลไปนิดนึง ไอเมื่อกี้ ฮีโร่ My Hero Academia สิ ฮีโร่ My Hero Academia นี่ไง ผมต้องการเล่น My Hero Academia ฮะ เนี่ยเป็นสนามรบฮีโร่นะ อ้าว สนามฮีโร่ก็ปิดอีก โอ้ย เขาจะปิดอะไรกันนักกันหนาเนี่ย อีกอันนึงก็เนื้อหาถูกลบ โอ้ มันเป็นอะไรถึงเขาลบออกจากประสบการณ์เนี่ย หรือว่าเราไปเล่นช้าเกินหรือเปล่าเนี่ย โอ้ เราว่าจะเล่นอยู่เลยอ่ะ แล้ว The Strongest ได้ปิดยัง ยังนี่ The Strongest ยังไม่ปิด โอ้โห ไม่มีเลยอ่ะ ไม่มีอะไรน่าเล่นเลยอ่ะ มันไม่มีอะไรเล่นเลยอ่ะ เอาดี ไปเล่นวิ่งหนียิ่งดีกว่าอีก มา เดี๋ยวผมไปเล่นนี้กัน เข้า map เลย เข้า map มาแล้ว เฮ้ย map อะไรอ่ะ คืออะไร เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย กูตาย เออ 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 ไป ไปควายไป โอ้ โอ้ กูตก นี่ map อะไรเนี่ย map ใหม่เหรอ เดี๋ยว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 ผมไม่อยากโดนตบไม่อยากโดนตบไม่อยากโดนตบ ไม่อยากโดนตบ ตบ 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 โอ้ โห เราไปหาตรงนู้นดิ ฝั่งนู้นมันทำอะไรกัน ขอตบด้วย ตบ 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 โอ้ เออเออ เออเอ้ยเอ้ย โอ้ ตบแม่งเลย เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ เดี๋ยวแม่งโดนตบ หืมมามามามึงตบไปเลย อือ อือ อือเอามองอัพเหรอเอามองอัพก็มาเมื่อไหร่นี่ เอ้ยตกนะตกตก ตกดิมึง อืมอืมเดี๋ยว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  พวกมันตกอยู่ต้น ผมไม่เคยเล่นนะผมไม่เคยเล่นแบบนี้เลยไม่ใช่ดิผมไม่เคยเล่นด่านนี้อ่ะ ปกติมันต้องเป็นแบบ วิ่งไล่จับกันนะ คลิปนี้ก็ ไม่ได้ยาวอะไรมากนะ ถ้าผมเริ่มไม่สนุกแล้วอ่ะ คลิปหน้าจะเป็นอะไรคอยดูแล้วกันนะทุกคน ผมจะโดนตบเพราะไอ้ม่วงเนี่ยแหละ บ๊ายบายทุกคน โอ้โดนตบ มา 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 ตบกูทำไม ตบกูทำไม